สวัสดีครับพามาชม การแกะฝานะครับพาดูไส้ใน Switching Power Supply Meanwell ครับตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล เอส อี หนึ่งพัน ขีดสองสี่นะครับผมก็พันวัตต์นะยี่สิบสี่โวลต์ กระแสด้านขาเข้านะครับสองร้อยสิบโวลต์นั้นสิบแอมป์นะครับผมถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็ สิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ส่วนกระแสขาออกที่ยี่สิบสี่โวลต์ สี่สิบเอ็ดจุด เจ็ด แอมป์นะ Made in ไต้หวันนะครับก็เป็นงานของจากไต้หวัน จะมีงานอยู่สองประเทศด้วยกันที่ใช้นะครับกับ ยี่ห้อนี้ครับก็จะเป็นงานของไชน่ากับ งานของไต้หวันนะครับ นี่ก็ ดู connector ครับด้านหน้านะผมขั้วต่อไฟนะครับใหญ่เริ่มเทิมนะ ฝั่งบวกฝั่งลบนะ ด้านหลังก็จะเป็นพัดลมแล้วก็ terminal นะฮะต่อไฟเข้าสองร้อยสิบโวลต์ว่าหนึ่งร้อยสิบโวลต์แล้วแต่นะครับก็ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นตัวจัมป์เลือกนะครับย่านว่าจะเอาสองถ้า ใช้หนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็จัมป์เข้าหากันนะ จุดนี้ครับใช้สายไฟหรือว่าอุปกรณ์เชื่อมโยงนะกระแสนะ จัมป์เข้าหากันนะ jumper นะ ก็ถ้าใช้สองร้อยสิบโวลต์ก็ลอยไว้เลยปกตินะครับก็ไม่ต้องใส่อะไรใส่ในด้านด้านล่างนะสองร้อยสิบโวลต์ตรงนี้นะครับ ล่างครับก็จะเป็น แอล เอ็น แล้วก็ ground นะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แอล เอ็น ground นะ ด้านบนนี้ จะเขียนเอาไว้นะฮะนี่ครับ ตามนี้เลยครับก็จะไปดูข้างในครับ ก็จะเปิดฝามาดูแล้วครับผมนี่ครับตัวอันนี้เลยกันไฟเข้าไฟเข้านะผม ไฟเข้าสองร้อยสิบโวลต์เข้ามาฝั่ง ด้านหลัง ฝั่งพัดลมนี้นะครับ ก็จะมาผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว jumper นะ ไฟร้อยสิบนะครับก็จะ jumper ออกไป ต่อถึงกันจุดนี้นะครับ เมื่อสองร้อยสิบโวลต์นะครับเข้ามาแล้วก็จะมาผ่านอุปกรณ์ครับกรองความถี่ ที่แฝงมากับไฟบ้านต่างๆนะครับก็จะเป็น แอล ซี ฮะตัวนี้นะ capacitor แล้วก็ capacitor แล้วก็ L อีกนะครับสองชั้นนะผม กรองสองชั้นเลย นี่ครับ ต่อมาก็จะมาผ่าน รีเลย์ครับ รีเลย์ทางที่เป็นวงจร soft start ครับรวมกับ เอ็น ที ซี นี้นะครับ ก็จะมี นี่ก็จะเป็น C นะ แล้วก็ไดโอดนะ ทำหน้าที่ rectify นะครับ บิดไดโอดเรียงกระแส จาก สองร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับเป็น สามร้อยสิบ โวลต์ ดี ซี เข้ามาสำรองที่ capacitor สองตัวนี้ ก็ค่าอยู่ประมาณ สองร้อย โวลต์นะฮะแต่ค่าความจุที่เท่าที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครฟารัดสองตัว ต่ออนุกรมกันนะครับก็จะมีแท็บต่อเข้ากับหม้อแปลงตรงระหว่างขาบวกขาลบของสองตัวนี้นะฮะจะเข้ามาที่หม้อแปลงตัวหนึ่งนะ ต่อรอเลยฮะ เดี๋ยวก็จะมารอสวิตช์อยู่นี่ครับ ครับ MOSFET สองตัวนี้ครับ MOSFET นะครับก็มารอสวิตช์อยู่ปลายอีกข้างหนึ่งก็จะมารอสวิตช์ครับ ก็ ต่อมา ย้อนกลับมาคืนนิดนึงครับเพราะว่ามันจะมี วงจรควบคุมนะครับไฟเลี้ยงครับก็จะมีหม้อแปลงตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น capacitor สำหรับ หม้อแปลงภาคจ่ายไฟนะครับผมเป็น สำรองกระแสไว้นะครับก็จ่ายไฟเลี้ยง สามร้อยสิบโวลต์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสี่ร้อยโวลต์ครับจะเป็นแบบ สี่ร้อยโวลต์ตัวเดียวเลยนะก็ มาเข้ากับ ไอ ซี นะครับ แล้วก็หม้อแปลง switching นะครับ เป็นภาคจ่ายไฟให้กับวงจรนะ ค่อนข้างแน่นหนานะผมหานี่ครับ ไอ ซี นะครับอยู่ข้าง capacitor นะครับ ไอ ซี switching ครับก็จะทำหน้าที่ drive หม้อแปลงโดยตรงเลยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ภายในตัว ไอ ซี นะครับเป็นตัว drive นะครับขับหม้อแปลงโดยตรงเลยก็จะได้ออกมาเป็น ไฟเลี้ยงนะครับผม ตามนี้เลยครับ ได้มาเลี้ยงวงจรครับ พอจะได้ไฟเลี้ยงวงจรครับมาที่ สิบสอง โวลต์ครับก็เลี้ยงทั้ง ไอ ซี ควบคุมแล้วก็ ไอ ซี generate พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับกำเนิดพันนะครับผม อันนี้จะเป็นพัดลมนะครับต่อพัดลมนี้นะครับก็เป็น สิบสอง โวลต์พัดลม สิบสอง โวลต์ นี่ครับ พัดลมระบายความร้อน สิบสอง โวลต์ ไอ ซี ก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เหมือนกันครับก็ มารอเลี้ยง ไอ ซี ฮะ นี่ครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นรุ่นเดิมนั้นน่าจะเป็น เอส จี สามห้าสองห้า นะครับผม โอเคเลยชัดเจนมากครับตรงนี้ ก็แผ่นปริ้นนะครับก็จะเป็นสองหน้าครับเขียนลายครับด้านบนด้านล่าง ลายจอนั้นสองหน้านะครับก็ มาที่ ไอ ซี นะครับอีกครั้งหนึ่ง ไอ ซี กำเนิดแล้วก็ ไอ ซี ควบคุมก็จะอยู่ด้านใต้นะครับผมน่าจะมีนะ ไอ ซี ควบคุมระบบการทำงานของเครื่องครับ ก็ เมื่อมีไฟเลี้ยง ไอ ซี ไอ ซี ก็จะทำการ สร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หรือว่าสัญญาณพันนะครับ มาที่ ส่งมาที่หม้อแปลง gate drive นะครับผมตัวนี้นะครับตัวเล็กนะ ก็จะมาได นี่ครับ MOSFET นะฮะมาได้ MOSFET ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะฮะ ได้ MOSFET สองตัวให้ทำงานสลับกัน on off on off ให้สลับกัน ทิศทางการไหลของกระแสก็สลับไปสลับมาเนื่องจากว่าขา เนื่องจากว่ากดนะครับกดปลายปลายขดอีกข้างหนึ่งครับต่อกับ capacitor แล้วปลายขดอีกข้างหนึ่งก็จะมารอ ระหว่างสองตัวนี้นะครับ รอ ก็ถ้าตัวไหนเปิดตัวนั้นก็จะผ่านได้นะครับตัวไหนเปิด ฝั่งไหนฝั่ง low เปิด ก็กระแสก็จะผ่านฝั่ง low ไปนะครับ ถ้าฝั่ง high เปิดกระแสก็จะผ่านฝั่ง high ครับเกิดการไหลกลับทิศทางกันไปมานะครับผม เพราะว่าทิศทางนั้นจะมาจาก ฝั่ง high นะครับมาที่ center tap นะครับ มาที่ tap ของ capacitor แล้วก็ จาก tap ของ capacitor ไหลลงไป ground นะครับก็จะไหลกลับไปกลับมาครับประมาณนี้นะครับก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งครับ โดยประมาณนะครับ ก็ ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำผ่าน แกนหม้อแปลงนะครับผมแกนเฟอร์ไรต์ ได้ ได้ไฟกระแสสลับออกมาที่ฝั่งขด ขาออก secondary นะฮะ ก็จะเป็นไฟ ก็จะเป็น ไฟขาออกเป็น เอ ซี แล้วก็มาเรียงกระแสที่ไดโอดนะครับมีหกตัวเลยฮะ มากรองสัญญาณความถี่ต่างๆออก ด้วย L นะนี่ ลวดนะครับแล้วก็มาสำรองกระแสที่ capacitor เจ็ดตัว สามสิบห้าโวลต์นะครับ เจ็ดตัวก็จะได้ไฟออก เอ ซี ดัง บวกลบนะครับมาที่ terminal นะด้าน ด้านนอกนี่ครับ ก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้ครับก็ที่เหลือก็จะเป็นวงจรป้องกันครับ ที่จะมาควบคุมการทำงานของ ไอ ซี เอส จี สามห้าสองห้า นะครับไม่ให้ทำงานหรือว่าให้ทำงานในการสร้างพันหรือว่า พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะ มาทำการ modify ด้วยตรงนี้ก็จะยังไม่ได้ modify นะครับก็เป็นปกตินะครับ ปกตินั้นปรับไฟได้ที่อยู่ที่ อยู่ที่ ยี่สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับผม เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็ปรับได้ย่านประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ได้เยอะกว่านี้ก็ต้องทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มค่าตรงนี้นะครับ วี อาร์ นะครับ ให้มันเยอะขึ้นก็จะได้เยอะขึ้นครับย่านการปรับนะ แต่สูงสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับผมแต่จะมี limit ไว้อยู่อาจจะที่ประมาณสัก สิบกว่าโวลต์นะครับ ประมาณเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะหลังจาก modify คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม D I Y Maintenance Re-Life Battery เพื่อจะได้มีคลิปวิดีโอรับชมกันต่อไปเรื่อยสวัสดีครับผม